ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ1พงศาวดารบทที่2ก็ มาให้หัวข้อวันนี้ว่าชั่วหรือดีที่คนจะพูด ถึงชีวิตคุณอยู่ที่วันนี้ที่คุณทำนะครับ ในพระธรรมบทนี้เนี่ยจะให้ข้อคิดอะไรกับเราแล้วเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับเมื่อเราอ่านคิดใคร่ครวญทำตาม ชีวิตไม่เหมือนเดิมนะชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นชีวิตต่างจากเดิมอย่างแน่นอนนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตวันนี้เนี่ยก็เป็นหนังสือที่ เป็นบทที่พูดถึง ประวัติของบุคคล เป็นรายชื่อบุคคลนะที่สำคัญนะในประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลแล้วก็ในหนังสือของพระเจ้านะครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่55นะครับ ข้อที่1ถึง2เนี่ยเป็นบุตรของอิสราเอลนะครับต่อไปนี้เป็นบุตรของอิสราเอลคือรูเบนซิเมโอนเลวียูดาห์อิสาคาเสบูลุนดานโยเซฟเบนยามินนัฟทาลีกาดและอาเชอร์ นะนี่คือเป็นลูกของยาโคบ หรืออิสราเอลนั่นเองนะครับ พี่น้องครับชื่อเหล่านี้ที่บันทึกไว้นะครับหนังสือเล่มนี้บันทึกชื่อ พงศาวดารชื่อของบุคคลสำคัญนะครับของบรรพบุรุษชนชาติอิสราเอลเป็นหนังสือที่บันทึกหลังจากที่พวกเขากลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนนะกลับมาประเทศอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะก่อตั้ง เริ่มบูรณะ ซ่อมแซมนะเมืองแล้วก็ พระวิหาร ก็มีการบันทึกนะน่าจะเป็นปุโรหิตแล้วก็เป็นธรรมจารย์หรือเป็นคนที่รับใช้พระเจ้านะผู้เผยชนะเนี่ยนะครับเป็นคนบันทึกเนาะ บุคคลที่ถูกบันทึกชื่อนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่สำคัญนะครับเรามาอ่านกันต่อนะเดี๋ยวพี่น้องสังเกตดูนะว่าชื่อแต่ละชื่อแล้วก็แต่ละบุคคลเนี่ยมีบางบุคคลเนี่ยมีคำบรรยายเพิ่มเติมว่าเป็นคนแบบไหนด้วยนะครับข้อที่3เป็นต้นไป เชื้อสายของยูดาห์นะครับบุตรของยูดาห์ชื่อเอโอนัน และเชลาทั้ง3คนนี้ บุตรสาวของนาง บัตชูวาคนคานาอันมีให้แก่ท่านเอ บุตรหัวปีของยูดาห์นั้นชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระองค์ จึงทรงประหารเขาเสีย พี่น้องครับมีคำพ่วงท้ายว่าเป็นคนที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า เมื่อเราถูกบันทึกชื่อลงไปในหนังสือสักเล่มหนึ่งพี่น้องครับหรือใน สายตาของผู้คนเนี่ยชื่อของเราจะพ่วงท้ายด้วยเขาเรียกว่าอะไรเป็น ฉายาของเราว่าเป็นแบบไหนเขาพูดถึงชีวิตของเราเป็นแบบไหนพี่น้องครับนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตเนี่ยมากๆเลยนะ บุตรหัวปีของยูดาห์เป็นคนชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า และ เหตุที่เขาเป็นคนชั่วร้ายพระเจ้าก็ประหารชีวิตของเขาเสียเริ่มอ่านกันต่อนะถ้ามาบุตรสะใภ้ของท่านก็คลอดเปเรสและเสราให้ท่านด้วยยูดาห์มีบุตรชายทั้งหมด5คนด้วยกัน บุตรของเปเรสชื่อเฮสโรนและฮามูล บุตรของเสราคือซิมรีเอธานเฮมานคานโค และดารารวมทั้งหมด5คนบุตรคานมี ชื่ออาคาผู้ก่อความเดือดร้อนต่ออิสราเอลผู้ละเมิดในเรื่องสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นนะอาคาก็คืออาคานั่นเองที่ ไปตอนที่จะชนชาติอิสราเอลไป ในสมัยของโยชูวาที่ ไป โจมตีเมือง แล้วก็ เขาก็เอาเสื้อนอกเสื้อต่างประเทศแล้วก็ของที่จะต้องทำลายเนี่ยมายักยอกแล้ว ก็ทำให้ ประเทศอิสราเอลก็เดือดร้อนนะไปสู้กับอีกเมืองหนึ่งก็พ่ายแพ้นะครับหนังข้อที่8นะครับและบุตรของเอธานชื่อฮาซาริยา บุตรของเฮสโรนคือเยราเมเอนรามและ เคลุไบ รวมเป็น รามเป็นบิดาของอามินาดับและอามินาดับเป็นบิดาของนาโชนผู้เป็นผู้นำท่ามกลางบุตรของยูดาห์นาโชนเป็นบิดาของสันมาสันมาเป็นบิดาของโบอัสโบอัสเป็นบิดาของโอเบดโอเบดเป็นบิดาของเจสซีนะโบอัสก็สามีของ นางรูธนะ แล้วก็ คลอดโอเบดโอเบดก็เป็นพ่อของเจสซี นะเจสซีก็เป็นข้อที่13นะเจสซีก็เป็นบิดา ของเอเลียบุตรของปีของท่านอามีดาดับบุตรที่2ชิเมอาบุตรคนที่3นาธานเอลที่4รัตไดที่5โอเชมที่6และดาวิดที่7นะ ก็เจสซีเป็นพ่อของดาวิดนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่16และพี่สาวของพวกเขาคือ นาง เสรุยาและอาบีกายินบุตรของนางเสรุยาคืออาบิชัยโยอาบ อาสาเฮลรวม3คน นางอาบีกายินมีบุตรคืออามาสาและบิดาของอามาสาชื่อเยเธอคนอิสมาเอล คาเลบบุตรเฮสโรนนะคาเลบคนนี้ไม่ใช่คาเลบที่ไปสอดแนมนะครับเตือนคนละคนกันมีบุตรกับอาซูบาภรรยาของเขาและกับเยริโอตต่อไปนี้เป็นบุตรของนาง คือเยเธอขออภัยเยเซอร์ โชบับและอาโดน นะเมื่อ อาชูบาตาย คาเล็บก็แต่งงานกับ เอฟราธามีบุตรชื่อเฮอให้แก่เขาเฮอเป็นบิดาของอูรีและอูรีเป็นบิดาของ เบซาเลน ภายหลังเฮสโรนหลับนอนกับบุตรสาวของมาคีบิดาของกิเลอาดและแต่งงานด้วยเมื่อเขามีอายุ60ปีและนางมีบุตรให้กับเขาชื่อเซกุป และเซกุปเป็นบิดาของยาอีผู้มีเมือง23เมืองในแผ่นดินกิเลอาด แต่ จากเมืองเหล่านั้นเกซูกับอารัมยึดเมืองฮาวโวตยาอีและเมืองเคนารวมทั้ง บรรดาหมู่บ้านของเมืองนั้นจากพวกเขารวม60เมืองทั้งหมดนี้เป็นบุตรของมาคีบิดาของกิเลอาดภายหลังเฮสโรนตายในคาเล็บ เอฟราธานาง อาบียาภรรยาของเฮสโรน มีอัสซูให้แก่เขาอัสซูเป็นบิดาของเทโคอาบุตรของเยราเมเอนบุตรหัวปีของเฮสโรนคือ รามบุตรหัวปีของท่าน บุนาโอเรนโอเซมและ อาฮิยา เยราเมเอนมีภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อ อาทารานางเป็นมารดาของโอนัม บุตรของรามบุตรหัวปีของ เยราเมเอนชื่อมาอัส ยามินและเอเคอร์ บุตรของโอนัมชื่อชัมไม และยาดาบุตรของชัมไมชื่อนาดับและอาบีซูภรรยาของอาบีชูชื่อ อาบีฮาอิน และนาง มี อับบาน และ โมลิตให้เขา บุตรของนาดับชื่อเซเลตและ อับบาอิม และเซเลตตายไม่มีบุตร บุตรของอับบาอิมชื่ออิชอี บุตรของอิชอีชื่อเชชัน บุตรสาวของเชชันชื่ออักไล บุตรของยาดาน้องชายของชัมไมชื่อเยเธอและโยนาธาน แต่เยเธอตายและไม่มีบุตร บุตรของโยนาธานชื่อเปเลตและสาชาเหล่านี้เป็นบุตรของเยราเมเอนเชชัน ไม่มีบุตรชายมีแต่บุตรหญิงแต่เชชันมีทาสชาว อียิปต์อยู่คนหนึ่งชื่อ ยาฮา เชชันจึงยกบุตรหญิงของเขาให้เป็นภรรยาของ ยาฮาทาสของตนและนางก็มีบุตรให้เขาชื่ออัตไท อัตไทเป็นบิดาของนาธานและนาธานเป็นบิดาของสาบาทสาบาทเป็นบิดาของ เอฟลานและเอฟลานเป็นบิดาของโอเบดโอเบดเป็นบิดาของเยฮูและเยฮูเป็นบิดาของ อาซาริยาอาซาริยาเป็นบิดาของ เฮเลสและเฮเลสเป็นบิดาของเอลาอาสาเอเลอาสาเป็นบิดาของซิซาไม และซิซาไมเป็นบิดาของซานลุม ซานลุมเป็นบิดาของ เยคามิยาและเยคามิยาเป็นบิดาของเอลีชามา บุตรของคาเล็บน้องชายของเยราเมเอนชื่อเมชาบุตรหัวปีของเขาเป็นบิดาของสีมและบุตรของเขาคือมาเรชาเป็นบิดาของเฮโบรนบุตรของเฮโบรนคือโครา ทัปปูวาเรเคมและเชมาเชมาเป็นบิดาของฮา อาราฮัม ผู้เป็นบิดาของ โยเคอัม และเรเคมเป็นบิดาของชัมไมบุตรของชัมไมคือมาโอนและมาโอนเป็นบิดาของ เบตซู เอฟาภรรยาน้อยของคาเล็บมีฮารานโมซาและกาเซสและฮารานเป็นบิดาของกาเซสบุตรของยาดับ คือเรเกมโยธัมเกชานเปเลตเอฟา และ ชาอัฟ มาอาคาภรรยาน้อยอีกคนหนึ่งของคาเล็บคลอดบุตรคือเชเบอร์และ ทีระหนา นางคลอด ชาอัฟบิดาของ มัตมันนาเชวาบิดาของมัก เบนาและบิดาของกิเบอา ด้วยบุตรหญิงของคาเล็บชื่อ อักษา เหล่านี้เป็นบุตรของคาเล็บบุตรของเฮอ ผู้เป็นบุตรหัวปีของ เอฟราธาคือโซบานบิดาของ คีริยัตเยอาริม สันมาบิดาของเบธเลเฮมและฮาเรฟบิดาของเบธกาเดอร์ โซบาน บิดาของคีริยัตเยอาริมมีบุตรคือ ฮาโรเอและครึ่งหนึ่งของคนเม นูโฮตและบรรดาตระกูลคนคีริยัตเยอาริมคือคนฮิตไรคนปุไทยคนชุมัตคนมิสรา ชาวโสราและชาวเอสทาโอน เกิดมาจากคนเหล่านี้ บุตรของสารมาคือเบธเลเฮมคน เนโทฟา อัตโรตเบตโยอาบและครึ่งหนึ่งของคนเมนูโฮตและคนโสรา ทั้งบรรดาตระกูลของอาลักซึ่งอยู่ณเมืองยาเบสคือคน ทิราไทยคนชิเมอีและคนสุคาคนเหล่านี้เป็นคนเคไนต์ ผู้มาจากฮับมัตบิดาของตระกูลเรคาบ ชื่อคนเหล่านี้อ่านค่อนข้างที่จะยากนะไม่ใช่ง่ายนะแต่ว่าถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระเจ้านะเพื่อให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะครับและพระเจ้าบันทึกเรื่องเหล่านี้ให้พวกเราได้อ่านไปเพื่ออะไรนะครับหลายๆครั้งชีวิตของเราก็ เมื่ออ่านหนังสือของพระเจ้าก็มีคำถามแบบนี้นะ แต่เมื่อเราลงลึกลงไปนะครับ คนเหล่านี้ที่ถูกบันทึกชื่อเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญแล้วก็มีแบบอย่างทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ เอามา เป็นบทเรียนในชีวิตของเรานะครับมีคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเราต้องรู้จักก็คือดาวิดที่ถูกบันทึกชื่อในนี้ด้วยนะครับ เนาะ ฉะนั้น นะดาวิดเนี่ยเป็น คนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งนะครับในพระคัมภีร์เขาไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะครับเขาก็เป็นคนที่บกพร่องนะเยอะแล้วก็มีจุดดีจุดด้อยจุดอ่อนจุดแข็งนะครับแต่เขาเป็นแบบอย่างในการแสวงหาพระเจ้า เป็นอันดับแรกในทุกด้านของชีวิต นะพระเจ้าทรงเรียกดาวิดว่า ผู้ที่เราชอบใจยิ่งนักนะครับในพระธรรมกิจการบทที่13นะข้อที่22เนี่ยได้กล่าวไว้อย่างนั้นเลยนะครับ พันธสัญญาใหม่กล่าวถึงดาวิดว่าพระเจ้าเรียกดาวิดว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าชอบพระทัยยิ่งนักนะเพราะความต้องการสูงสุดของดาวิดก็คือการรับใช้และก็นมัสการพระเจ้า เราเองก็ทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้เช่นเดียวกันนะครับโดยคิดถึงพระเจ้าเป็นอันดับแรก นะความต้องการ ที่เรามีนะความต้องการนั้นต้องเป็นความต้องการที่อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอันดับแรกแล้วก็แผนการทุกอย่างของเราเรื่องทุกอย่างที่เรามีแผนการหรือเป้าหมายชีวิตของเราก็ต้องมุ่งไปที่พระเจ้าเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยมุ่งไปที่พระเจ้าเป็นอันดับแรกเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ พระเจ้าทรงพอพระทัยเอเมนนะครับ ฉะนั้นในวันนี้พี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านบางทีหลายครั้งเราอ่านเอ๊ะเราอ่านไปเพื่ออะไรในรายชื่อเหล่านี้เนี่ยไม่เห็นเกี่ยวกับชีวิตของเราเลยนะครับแต่เมื่ออ่านไปแล้วผมก็ถามคำถามพระเจ้าก็เปิดเผยแล้วบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญแล้วก็ถูกบันทึกชื่อลงไปชีวิตของเราก็เป็นคนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าถ้าเราไม่เป็นคนที่สำคัญ พระเยซูไม่ได้ลงมาสิ้นพระชนเพื่อไถ่โทษให้กับเรา พระองค์ไม่ยอมตายให้กับเราแล้วก็การที่พระองค์ทรง สิ้นพระชนเพื่อเราไถ่โทษให้กับเรา เราเชื่อในการไถ่โทษของพระองค์เราเชื่อในการชำระบาปของพระองค์และเราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเราให้พระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราความเชื่อของเราก็เป็นเหตุให้ชื่อของเราเนี่ยถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมษโปดก เรามีชื่อถูกจดไว้ในหนังสือของพระเจ้าในเวลานี้ถ้าเราเชื่อ นะ เมื่อเราอ่านหนังสือของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยผมก็นึกถึงว่าเอ๊ะแล้วชีวิตของเราชื่อของผมเนี่ยจะมีบันทึกแบบไหนนะพี่น้องครับแต่พระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บอกว่าใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าไถ่โทษชื่อของเขาก็จะถูกบันทึกไว้พี่น้องครับแล้วคิดต่อไปว่าและชื่อของเราที่ถูกบันทึกในหนังสือแห่งชีวิตของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงบันทึกรายละเอียดด้วยนะครับว่าในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้นะครับเรา ได้รับใช้พระเจ้าได้ประกาศเรื่องราวของพระองค์ได้ทำในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์อย่างไรบ้างก็จะถูกบันทึกไว้ นะครับวันหนึ่งเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระเยซูคริสต์พระองค์ก็จะเอาบันทึกชีวิตของเราที่อยู่ในหนังสือชีวิตเนี่ยมาเปิดแล้วก็ ให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นแบบไหน ฉะนั้นจะดีหรือชั่ว จะถูกบันทึกในด้านใดบ้าง อยู่ที่วันนี้ที่เราทำอยู่ที่วันนี้ที่เราเอาหนังสือของพระเจ้าเนี่ยมาอ่านแล้วมาคิดใคร่ครวญแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามอันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ นะอนาคตของเรา ไม่เพียงแค่ในโลกนี้เท่านั้นนะครับว่าคนรอบข้างจะมองชีวิตของเราอย่างไรก็จะพูดถึงชีวิตของเราอย่างไรจะพูดถึงชีวิตของเราในเรื่องดีๆหรือเรื่องชั่วๆก็อยู่ที่วันนี้ที่เราทำแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิต ไม่ว่าเราทำอะไรพี่น้องครับอยู่ในสายตาของคนรอบข้างอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่เสมอ ไม่ว่าคนจะเห็นคนจะไม่เห็น นะพระเจ้าทรงทอดพระเนตร นะครับ และในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ชีวิตของเราดำเนินไป สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้พี่น้องครับสิ่งที่ มนุษย์ทำในที่ลับ พระเจ้าจะเปิดเผยในที่แจ้ง แล้ววันหนึ่งก็จะถูกเปิดโปงและก็ถูกเปิดเผย เราต้องการให้ชีวิตของเราถูกบันทึกแต่เรื่องดีๆเราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีๆแล้วก็สิ่งที่ดีเราไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์ของเราเพราะว่ามันมีความจำกัดเราไม่สามารถที่จะทำดีได้ทั้งหมดตลอดเวลาได้ฉะนั้นเราจึงพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งกำลังจากพระองค์ในการที่จะทำตามพระประสงค์หรือทำตามพระคัมภีร์ของพระเจ้าได้อยู่ตลอดเวลา เอเมนไหมครับ ถ้าเราไม่พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เราไม่สามารถที่จะรักศัตรูของเราได้เราไม่สามารถที่จะทำดีต่อคนที่เกลียดชังเราได้เราไม่สามารถที่จะอวยพรคนที่แช่งด่าเราได้ แต่ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราเราสามารถทำได้แน่ เพราะพระเยซูคริสต์ทรง ยกโทษและอภัยกับคนผิดคนบาป พระองค์ทรงยกโทษและอภัยกับคนที่เฆี่ยนตีพระองค์ นะพระองค์ทรงยกโทษและอภัยกับคนที่ ประหารพระองค์นะ จับพระองค์ตรึงที่กางเขนพระองค์ก็ อธิษฐานต่อพระบิดาว่าขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับพวกเขาเพราะว่า พวกเขาไม่รู้ว่า ทำอะไรอยู่ นี่คือ การยกโทษให้กับคนที่ทำร้ายพระองค์ ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์ในชีวิตเราก็สามารถที่จะทำได้ พระองค์ทรงเป็นผู้ทำแทนเรา ถ้าเราใช้กำลังหรือความสามารถของตัวเราเองความเป็นมนุษย์พี่น้องครับเราไม่สามารถทำได้นะการขึ้นดีการ ที่จะ ทำตามสิ่งที่พระเจ้าประสงค์เราทำไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับเราจะไป แสดงความรักให้กับคนที่เขาปฏิเสธเราเขาไม่ฟังเราเขาไม่เชื่อเราเราไม่สามารถที่จะสำแดงความรัก ให้กับคนเหล่านั้นได้แต่เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราเราสามารถทำได้นะเราสามารถที่จะไป ประกาศกับคนที่ถูกพิพากษาถูกตัดสินถูกจำคุกถูก สังคมทอดทิ้งเราสามารถที่จะไปสำแดงความรักให้กับคนเหล่านี้ได้เพราะพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราเอเมนนะครับนะพี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็ต้องเอามาประยุกต์แล้วก็เอามาคิดต่อนะวันนี้ ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณต้องการให้ผู้คนเนี่ยจดจำชีวิตของคุณอย่างไร ถ้าหากว่าเราต้องการให้คนรอบข้าง จดจำชีวิตของเราหรือพูดถึงชีวิตของเราเราต้องการให้เขาพูดถึงชีวิตของเราอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงชีวิตของเราในด้านดีถูกไหมครับ ในสิ่งดีๆในเรื่องดีๆเราไม่ต้องการให้คนเขาพอเขาถึงเราแล้วเหมือนกับ เอเนี่ยนะเป็นคนที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าเราไม่ต้องการให้คน รอบข้างหรือคนที่รู้จักเราเนี่ยพูด กับคนอื่นว่าไอ้นี่มันเป็นคนที่ชั่วช้าเร็วทรามนะไอ้คนนี้มันเป็นคนโกหกเป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เราไม่ต้องการให้คนรอบข้าง พูดถึงชีวิตของเราแบบนั้นถูกไหมครับเราต้องการให้เขาพูดถึงในชีวิตดีๆนะโอ้เป็นคนที่มีน้ำใสใจมี มิตรไมตรีที่ดีเป็นคนที่มีความรักเป็นคนสัตย์ซื่อเป็นคนที่ไว้วางใจได้เป็นคนที่รับผิดชอบนะ เราต้องการให้เขาพูดถึงชีวิตของเราแบบนั้นถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอามา ดำเนินหรือประพฤติปฏิบัติในแต่ละวันในชีวิตของเราฉะนั้น จะทำอย่างไรให้ผู้คนกล่าวถึงคุณในด้านดีแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้คนเนี่ยพูดถึงเราในด้านดี ชีวิตของเราก็จะต้องมีด้านดีนะ ในพระธรรมของพระเจ้า เราเห็นแบบอย่างของผู้คนนะทั้งมี จุดดีแล้วก็ จุดบกพร่องนะดาวิดก็มีทั้งจุดที่ ดีแล้วก็บกพร่องเยอะแต่ว่าสิ่งที่เป็นแบบอย่างของดาวิดก็คือ การแสวงหาพระเจ้าการให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตการให้พระเจ้าเป็น เป้าหมายในการใช้ชีวิตถึงแม้ว่าจะผิดพลาดจะล้มลงแต่เขาก็สารภาพแล้วก็ ยอมกลับใจแล้วก็ ยอมรับการ ตัดสินของพระเจ้านะครับ นะความชอบธรรมของพระองค์ ในชีวิตของเราเราต้องการให้คนเนี่ยพูดถึงเราในด้านดีในด้านที่เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าถูกไหมครับฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราเนี่ยถูกพูดถึงในด้านดีเราก็ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตในการทำในสิ่งที่ถูกต้องในการทำในสิ่งที่ เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนไหมครับนะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็อ่านพระธรรมของพระองค์พระธรรมของพระองค์ก็เปิดเผยให้กับเราได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็น พระประสงค์ของพระเจ้าอะไรคือสิ่งที่ดียอดเยี่ยมอะไรคือสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เมื่อเรารู้เราก็ประพฤติปฏิบัติตามพระคำของพระองค์และชีวิตของเราก็จะ อยู่ในสายตาของคนรอบข้างคนรอบข้างก็จะพูดถึงเราในด้านดีในด้านที่เป็นที่ พอพระทัยของพระเจ้าเอเมนไหมครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระเจ้าในการดำเนินชีวิตได้อย่างไรเมื่อเรารู้ว่าการพึ่งพระเจ้าการทำตามพระคำของพระองค์เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้คนรอบข้างคนอื่นเนี่ยได้จดจำชีวิตของนะทุกๆคนในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราก็ต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้พวกเขา มาพึ่งพระเจ้าแล้วก็เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ทำตามแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ทำตามพระคำของพระองค์ถูกไหมครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่เราจะไปประกาศแล้วก็บอกกับคนนู้นคนนี้แล้วก็ให้ทำตาม ถ้าเราไม่เป็นแบบอย่างถ้าเราไม่เชื่อฟังแล้วก็ทำตาม พระธรรมของพระองค์นะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราเราไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้เลยนอกจากว่าชีวิตของเราอยู่ในการครอบครองของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็การทรงนำของพระองค์แล้วก็ยอมจำนนต่อพระองค์ทุกเรื่องและชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่ถูกพูดถึงในด้านดีนะในด้านที่ถูกต้องแล้วก็ คนรอบข้างประจักษ์แจ้งเห็นจริงว่า เรามีพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราจริงๆนะเมื่อเราประกาศเป็นพยานคนก็จะเปิดใจแล้วก็รับฟัง แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเขาเชื่อในพระเยซูเขามาพึ่งพระเยซูชีวิตของเขาก็จะไปในทางที่ดีที่ถูกต้องเหมือนกับผู้เชื่อทุกคนเอเมนไหมครับ อันนี้เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าตอบสนองพระคำของพระเจ้านะครับอะไรคือ ข้อคิด ที่เราได้รับในวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามพี่น้อง อธิษฐานต่อพระเจ้านะพึ่งพระเจ้านะขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราใช้เวลานี้ด้วยกันนะครับอธิษฐานต่อพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิด พระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดชี้นำเราพระองค์เจ้าข้า ชื่อของเราที่ถูกบันทึก ที่ถูก ที่อยู่ในสายตาของคนรอบข้าง เราต้องการให้ เป็นชื่อเสียงที่ดี เป็นชื่อเสียงที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เราไม่สามารถที่จะทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยดีด้วยความสามารถของความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราด้วย ให้เราดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ประสงค์ เพื่อที่ ชื่อของเราจะเป็นที่ พอพระทัยของพระเจ้า และเป็นที่ ชื่นชอบของคนทั่วไป เราขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับ พวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็ แบ่งปันพระพรด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป